สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ ผมบ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ ตอนนี้อยู่ที่นี่อีกแล้วนะเอ๋ยนะ จักเป็นแนวใดนะครับ ความมักความชื่นชอบที่บ่าวโบ้อยากจะมานำเสนอจุดนี้นะครับ สะพานตากสินหรือว่าสะพานสาทรนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยนะฮะ มุมนี้จะมองเห็นรถไฟนะครับ สองคันนะครับ แล่นเหมือนจะชนกัน และกับรถไฟที่มองเบิ่งคือจั่งแล่นอยู่บนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ความงามของเมืองไทย ความศรีวิไลของประเทศไทย บนหน้าน้ำเจ้าพระยานะฮะ หน้าน้ำที่มีแต่ความยิ่งใหญ่ มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามีโอกาสได้มากับบ่าวทองนะครับ พาบ่าวทองมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยอีกหนึ่งโมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห
สุดยอดอีหลีพี่น้องประเทศไทย อุ้ย อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเด้พี่น้องที่บ่าวทองมาสะพาน
อ้าย อย่าฟ้าว เบิ่งก่อน รถไฟแล่นบนท้องถนนนี่อ้าย
พู้นรถก็หลายหลาย
รถไฟแล่นบนท้องถนน
รถไฟ แม่นหยังวะ รถไฟมันคือแล่นนำรถนี่วะ ปกติมันสิแยกทางกันบ่แม่นบ่ คือแล่นนำกันวะนี่
เบิ่งมุมนี่คือจั่งรถไฟแล่นบนท้องถนนนี่อ้าย แต่ว่าตรงกลางจะเป็นรางรถไฟนี่อ้าย
แม่นบ่
สองข้างจะเป็นสะพาน เบิ่งวิวนี่คือจั่งรถไฟแล่นบนท้องถนน ที่จริงบ่แม่น
อ๋อ เบิ่งคือจะว่ามันแล่นนำกันนี่เว้ยเฮ้ย
เอา เดี๋ยวอ้ายมาเบิ่งฝั่งนี่จะเห็นเรือนะฮะ เรือจัดเลี้ยง เรือจัดเลี้ยงที่แล่นบนน้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชม วิวนี่ท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห เรือจัดเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าอิ่มคุ้มค่าแน่นอนกับการได้มาท่องเที่ยวเมืองไทย ฝั่งนั้นพี่น้อง ฝั่งนั้น โอ้โห ตื่นตาตื่นใจกับความอลังการ ที่นี่เมืองไทย ที่นี่ประเทศไทย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ คลิปนี้บ่าวโบ้ถ่ายทำเมื่อวันที่นะฮะท่านผู้ชมครับ วันที่ 25 เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ 25 เดือน 7 ปี พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ บางท่านอาจจะบอกว่าเป็นคลิปเก่านะฮะ แต่ว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปใหม่ล่าสุดที่บ่าวโบ้ถ่าย ฝากต้อนทุกท่านนะฮะ โอ้โห อยากให้บ่าวทองได้เห็น อยากให้บ่าวทองได้มาสัมผัสมื้อนี้เนาะ สุดยอดความอลังการ ท่านผู้ชมครับนะฮะเป็นที่นะครับ ปลาบปลื้มนะฮะประเทศไทยนะฮะสร้างสายน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำเงินมากมายมหาศาลเข้าสู่เมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมครับบ่าวโบเองก็ชื่นชมนะครับ ประเทศไทยนะครับเพิ่นก็ขายเนาะพี่น้องเนาะขายแนวคิดนะฮะความคิดที่สร้างสรรค์ความคิดที่สร้างเม็ดเงินนะฮะเข้าสู่ประเทศไทยนะครับความคิดที่บรรพบุรุษสร้างไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้นะฮะประเทศไทยก็มาต่อยอดนะฮะเบิ่งเอาที่ละพี่น้อง โอ้ยนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มเนี่ยเต็มทุกลำนะครับเต็มทุก เรือนะฮะที่ กัปตันนะฮะนำเรือแล่นผ่านมานี่โอ้ย บนหน้าน้ำเจ้าพระยานะขึ้นชื่อว่าเจ้าพระยาก็มีแต่ความยิ่งใหญ่ นี่แหละคือประเทศไทย อยากให้บ่าวทองมาเด้บ่าวทองไปไสเนาะบ่าวทอง อ๋อมุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะรถไฟตำกันอีกแล้วรถไฟตำกันอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ รถไฟตำกันตลอดเลยบาวโบนี่ก็ได้ โอ้โหความศรีวิไลธงไตรรงค์ชาติไทยปลิวไสว
ทางนี้แต่รถไฟนี่นะเป็นหยังมัน
เจ้าไปไสมาเจ้าไปไสมาเจ้าเบิ่งนี้รถไฟสิตำกันเห็นบ่
เห็นนี่เห็นแล้วนี่กำลังสิเบิ่งนี่แหละแต่ว่าค่อยงืดอันรถไฟนี่นะมันคือวิ่ง
รุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บนท้องถนนปะโอ้โหรถไฟชนกันทุกคนเลย
เห็นแล้วว่ารถไฟชนกัน
เห็นแล้ว ป๊า
นี่แหละคือที่มาของรถไฟชนกัน
แม่นบ่ ป๊าโทนี่อีหลีได้นี่มาเห็นกับตาได้เห็นแต่เขาบอกได้ทุกคนอีหลีได้นี่ทุกคนเลย
<laughs> อีหลีอีหลี นะฮะ จากมุมนั้นได้มาเบิ่งฝั่งนี้นะฮะมุมที่มีความศรีวิไลนะฮะรถไฟแล่นอยู่บนท้องถนน
ก็ยังว่าก็ยังงึดอยู่เด้พี่น้องเอ้ยแทนที่รถไฟมันสิอยู่ สูงๆอันนี้มันวิ่งนำ บนท้องถนนนี่แหม
อ้ายมาเบิ่งฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้
เออตกไปไปไป
โอ้โห มุมนี้ไอ้ท้องเพิ่นคือปิดหลังคาแล้วบ่เห็นซ้ำบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย
ว้า วพี่น้องเอ้ย นี่เรือมาแล้วเรือลำใหญ่ทุกคนเลย
เรือลำใหญ่ อันนี้เรือจัดเลี้ยงเนี่ยอ้าย
บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเรือใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเอ้ยทุกท่านเลยพู้นเรือก็หลายหลายแม่น้ำก็ใสสะอาดพี่น้องเอ้ยแม่น้ำเจ้าพระยาประเทศไทยเนาะเขา เน้นความสะอาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งติพี่น้องความสะอาดของเขาน่ะขยะบ่มีจักเม็ดบ่มีจักอย่างเลย ใบไม้ใบหนึ่งก็ยังบ่มีนะพี่น้องความสะอาดของเขานี่
นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากให้เป็นแนวทางแน่ท้องนะเรียนรู้เพื่อไป
เบิ่ง แม่น
ปรับปรุงในชีวิตประจำวันนะบ้านอ้ายเด้ออ้ายเด้อเพื่อนซ่านบ้านซองอ้ายให้สะอาดจังซี่เด้ออ้ายเด้อ
แม่นแม่นแม่น โอ้โหอีหยังมันสิสะอาดกระเดียกกระดอกขนาดนี้ทุกคนทุกท่านเลย มาฟังนี่มาฟังนี่ทุกคนทุกท่านเลย พูด ลองมา
โอ้เจ้าเห็นบ่ตึกสูงใหญ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตึกริมน้ำเจ้าพระยาเด้อ้าย
โอ้โหข่อยบ่กล้าเพราะว่ามันอยู่ริมน้ำ
จะมาเบิ่งนี่เรือไฟฟ้านี่เรือที่คนไทยเพิ่นผลิตคิดขึ้นมาเด้อ้าย
แม่นบ่ตัวนี้
นี่
อันนี้เรือไฟฟ้าบ่
แม่นรับส่งผู้โดยสารเด้อ้าย
ป๊าโถขนาดเรือไฟฟ้าเขายังเฮ็ดได้นะพี่น้องเอ้ย
คนไทยเนี่ยเฮ็ด
เออ
ฝีมือคนไทย
ฝีมือคนไทยทั้งนั้นล้วนๆ
นี่ตึกสูงใหญ่ริมน้ำเจ้าพระยา
คนเอ้ย ป๊าโถยังกล้าเฮ็ด ตึกสูงๆใหญ่ๆอยู่มีริมแม่น้ำพี่น้อง เบิ่งเอาติความสามารถของเขาความเก่ง เขาคิดได้จั่งใด
เอ้าคนไทยเก่งในด้านแนวคิดเนี่ยเบิ่งที่น่ะคิดจังใดน่ะเพิ่นมาแต่ก่อนย้อนไปหลายสิบปีมี
ป๊าด
FC บอกบ่าวโบได้ว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี้จะมีแต่ผักตบชวา
แม่นบ่
นี่ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าเด้
แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นผักตบจักต้นจักใบเลย
อื้อหือก็ย้อนว่า
นี่ สิ่งที่ข้อยงึดนี่ๆๆๆเบิ่งกำแพงนี่กำแพงกั้นน้ำอันนี้อยู่ริมแม่น้ำอีหลีอีหลอเดะเนี่ย หั่นเขายังเฮ็ดเป็นบ้านเฮ็ดเป็นสวนเฮ็ดเป็นร้านอาหารต่างๆนานา งึดเขาเฮ็ดได้จั่งใด
ก็ย้อนว่า
คันอยู่บ้านข้อยน่ะโอ๊ย
จั่งใด
บ่รอด
ฮ้วย
บอกว่าบ่รอดอย่างเดียวเลยแหละ
คือว่าจั่งซั้นเนาะ อ้ายเอ๋ยข้อยอยากบอกอ้ายว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาด้านความคิดเนี่ยอ้ายเอ๋ยสร้างพลิกวิกฤตนะให้เป็นประโยชน์เนี่ยผักตบชวาเพิ่นเก็บออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาสร้างแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำเม็ดเงินเข้าประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาล
อา
อ้ายคิดเบิ่งว่าประเทศอื่นในโลกนี้ก็มีแม่น้ำคือกันแต่เป็นหยังคนทั่วโลกถึงอยากจะมาเที่ยวและก็อยากจะมาสัมผัสแม่น้ำเจ้าพระยาของเมืองไทย ขึ้นชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องยิ่งใหญ่อ้ายพระยาก็ต้องยิ่งใหญ่เนี่ย
แม่นๆๆยิ่งใหญ่
นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้เห็น
ยิ่งใหญ่อีหลีอีหลอนี่แหละยิ่งใหญ่ขนาดเลยแหละขนาดนักท่องเที่ยวก็ยังแห่กันมา
นี่มุมนี้อาจจะเป็น unseen อีก unseen หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น นี่เลยอาจจะบอกได้ว่า Amazing Thailand รถไฟฟ้าวิ่งบนท้องถนนเนี่ย ฮ่าฮ่าประเทศไทยประเทศที่มีแต่ความศรีวิไลประเทศไทยที่มีแต่ความงาม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละประเทศไทย ยังไงทุกท่านแหละมาเที่ยวมาสัมผัสเนาะจุดนี้นะเป็นจุดที่ชมวิวได้สวยงามนะครับยามกลางคืนเรียกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยไอ้ท่องเพิ่นจะมีการจุดพลุเฉลิมฉลองตรงนี้เด้เขาดาว
โอ้หม้องใด
นี่แหละจุดนี้แหละ
จุดนี้บ่
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังอันนี้
ห้างไอคอนสยามตึกที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้บ่แน่ใจเด้อตึก แมกโนเลียวอเตอร์ฟรอนต์เรสซิเดนซ์ณไอคอนสยาม
นี่บ่ไอคอนสยาม
เอ้าตรงที่เขาไปเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
อ้าว กลางเว็นกลางคืนมันต่างกันเนาะ
อ้าววิวมันจะต่างกันเนี่ยความงามความสีวิไล
โอ้ โอ้ย คันให้ข้อยมาผู้เดียวนี่ข้อยหลง หลงแท้ หลงแท้แน่นอนแหละ
โอ้ย สิปล่อยเจ้าไว้นี่เด้อ อ้ายจะเมือเอง เมือเองเด้
อ มันก็บ่มีทางไปแล้ว ไปทางใดล่ะบาดนี้
เอ้า มีปากเฮาก็ถามเพิ่นตั๊วอ้าย ว่าไปทางใดมาทางใด
ถามก็ถามแล้ว ถามได้แต่ถามมาแล้ว
เอ้า อ้าย
เอ้า รถก็มีอยู่ดอก จักสิไปทางใด ไปเส้นใด มึนตึ๊บเลย
เจ้าถ้าเบิ่งมุมอีกวิวหนึ่ง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งนะ ให้เจ้าจินตนาการเบิ่งว่ารถไฟมันแล่นชนกันอีหลีบ่ ตำกันอีหลีบ่ อ้ายมาเบิ่ง มุมนี้อ้าย มุมนี้ ตำกันอีหลีบ่
ป๊า พี่น้อง รถไฟสองคันนี่มันแล่นมา
ตำกัน
ตำกัน
บ่ตำ
อ้าว สุดท้ายแล้วก็บ่ได้ตำ
เบิ่งมุมคือจั่งภาพลวงตาเนาะอ้าย
เออ พี่น้องเอ๋ย คือเป็นภาพลวงตาเด้นี่พี่น้อง สิ่งที่บ่าวทองงึดก็งึด งึด งึดขนาด งึดอีหลีอะหลอ ก็คือนี่แหละ รถไฟแล่นบนท้องถนน เขาซ่างเฮ็ด ซ่างคิด ซ่างหา ซ่างทำ จักเขาเฮ็ดแนวใดวะ ป๊า ข้อยงึดหลาย คนไทยนี่เก่งสุดยอด ความคิดความค้นหาพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีแต่โอ้โหอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ย คิดหยังบ่ออก ความคิดของคนเฮามันสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
พลิกวิกฤตให้เป็นประโยชน์ได้ว่าอ้าย ประเทศไทยนะ FC เพิ่นบอกว่าก่อนจะได้มาขนาดนี้บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ้าย
นี่ มื้อนี้บ่าวทองก็มากับบ่าวโบ้ทุกท่านเลย
สำบายดี FC บ่าวทอง
เพราะว่า
ว่าเรือลำ เรือหางยาวแล่นไปแล่นมา อ้ายทอง อ้ายทอง
ฮะ
เป็นจั่งใดความศิวิไลซ์ ความเจริญประเทศไทย
ป๊าโธ่ ความคิดของข้อยนี่ ข้อยงึดแฮง ยอมฮับว่าเก่ง ความศิวิไลซ์ของเมืองไทยนี่สุดยอด
เอ้า มีคนลาวบางคนเนี่ย บางคน เฉพาะบางคนเนี่ย บ่ได้ว่าเบิดทุกคน เพิ่นบอกว่าประเทศไทยบ่เจริญอ้าย
เอ้า ขนาดบ่เจริญนะ ยังส่ำนี้ ถ้าเจริญสิขนาดใด เอ้า
คิดเบิ่งเนาะ
คิดเบิ่งเท่านั้นแหละ เนี่ย ขนาดบ่เจริญนะนี่ ให้เจ้าเบิ่งให้เต็มตาเจ้าเด้อ บางคนเด้อ อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว
อ้ายทอง อ้ายทอง เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งอ้าย ที่มีความตื่นตาอลังการ คลิปนี้สิฝากไว้เพียงเท่านี้ ให้อ้ายลาและอ้ายฝากช่องนำแหน่
สวัสดี FC บ่าวโบ้ทุกคนเนาะ เอา คลิปนี้กะสิลาเพียงเท่านี้แหละทุกคนเด้อ ขอฝากช่องเลยเด้อ ช่องน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย ฝากติดตาม ฝากชมเบิ่งช่องบ่าวทองปากเซ Channel เด้อ ทุกคนทุกท่าน ขอฝากตัวแน่จักหน่อย สวัสดีครับทุกท่าน
ฝากกันเด้อพี่น้องด้วยนะฮะฝากช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่มักและก็ชื่นชอบเข้าไปกดไลค์เป็นกำลังใจ
Channel
เพราะปากซ่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ้ยลืมอีกแล้วบ่าวโบกันเลย <laughs> ขอโทษขออภัยนะ เอาละพี่น้อง ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดี สวัสดีบ่าวทอง
สบายดี